สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย โดยหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้คือคำอุทานค่ะ ความหมายของคำอุทาน คำอุทานคือคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงแตกต่างจากเสียงของคำธรรมดา เพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ ของผู้พูด คำอุทานมักปรากฏอยู่หน้าประโยค ในการเขียนนิยมใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับอยู่หลังคำอุทานนั้น คำอุทานแบ่งเป็นชนิดต่างๆ ดังนี้ 1. แสดงการร้องเรียก หรือบอกให้รู้ตัว เช่น แน่ นี่ เฮ้ ตัวอย่าง เฮ้ วินมานั่งนี่ 2. แสดงความตกใจ เช่น ว้าย โอ๊ะ ตายจริง ช่วยด้วย คุณพระช่วย ตัวอย่างประโยค ว้าย คนตกน้ำ 3. แสดงความเสียดาย ผิดหวังสงสาร เช่น โถ โธ่ อนิจจัง โธ่เอ๋ย ตัวอย่างประโยค โถ น่าสงสารนกเปียกฝน 4. แสดงความไม่พอใจ โกรธเคือง เช่น เม อุเม ฮึ่ม ชี้ชะ ดูดู ตัวอย่างประโยค ฮึ่ม ใครมาหยิบรองเท้าของฉันไป 5. แสดงความประหลาดใจ เช่น ฮะ ฮ่า เอ๊ะ โอ้โห ตัวอย่างประโยค โอ้โห เสื้อขาวสะอาดจัง 6. แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ เช่น อือ อ๋อ ตัวอย่างประโยค อ๋อ เข้าใจแล้ว 7. แสดงความเจ็บปวด เช่น โอย โอ๊ย ตัวอย่างประโยค โอ๊ย เจ็บจังเลย 8. แสดงความโล่งใจ เช่น เฮ้อ ตัวอย่างประโยค เฮ้อ สอบเสร็จแล้ว 9. แสดงความดีใจ เช่น ไชโย เฮ้ ตัวอย่างประโยค ไชโย เราชนะแล้ว 10. แสดงความท้อใจ เบื่อหน่าย เช่น เฮ้อ ตัวอย่างประโยค เฮ้อ รถติดอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ